สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ มาดูโจทย์กันเลยนะคะ เศษสิบสี่ส่วนยี่สิบทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ เราจะต้องหาตัวเลขนะคะ หาจำนวนที่มาหารได้ทั้งสิบสี่และยี่สิบนะคะต้องเป็นจำนวนเดียวกันที่หารได้ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ อะไรบ้างคะที่หารสิบสี่ได้ลงตัวนะคะ ที่หารสิบสี่แล้วก็ยี่สิบได้ลงตัวนะคะอ่ะให้สังเกตว่าสี่เป็นจำนวนคู่ศูนย์เป็นจำนวนคู่เราจะใช้สองมาหารนะคะเราก็จะหารด้วยเศษสองส่วนสอง การทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ เวลาหารต้องหารด้วยจำนวนเดียวกัน ถ้าข้างบนตัวเศษหารด้วยสอง ตัวส่วนก็ต้องหารด้วยสองนะคะ เป็นการหารใช่ไหมคะ เวลาหาคำตอบเราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราก็จะดูว่าสองคูณกับอะไรจะเท่ากับสิบสี่ สองคูณกับอะไรคะก็คือสองคูณเจ็ดเท่ากับสิบสี่นะคะ ต่อไปเราก็จะดูว่าสองคูณกับอะไร แล้วจะเท่ากับยี่สิบ ก็คือสองคูณสิบเท่ากับยี่สิบใช่ไหมคะ ก็จะได้เศษเจ็ดส่วนสิบเป็นคำตอบไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ